พระมหามัยมุนี พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของเมียนมา เสียหายเพียงเล็กน้อยจากแผ่นดินไหวใหญ่ หนึ่งในเมืองที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวใหญ่ความรุนแรง 8.2 ในประเทศเมียนมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา คือ มันดาเลย์ เนื่องจากเป็นเมืองใหญ่ที่ตั้งอยู่ใกล้กับศูนย์กลางแผ่นดินไหวค่ะ มันดาเลย์ เมืองนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญคู่บ้านคู่เมืองเมียนมา คือพระมหามัยมุนี ซึ่งเป็นหนึ่งใน 5 สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญสูงสุด และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของเมียนมาค่ะ พระมหามัยมุนีประดิษฐานอยู่ที่วัดมหามัยมุนี ซึ่งได้รับความเสียหายไม่น้อยจากแผ่นดินไหวใหญ่ครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มประตูทางเข้าวัดชั้นในด้านหนึ่งพังถล่มลงมา ยอดเจดีย์หลายองค์หักสะบั้น พระพุทธรูปหลายองค์ก็ได้รับความเสียหาย
บางองค์เศียรพระหักตกลงมา
อย่างไรก็ดีเป็นที่น่าเหลือเชื่อว่าพระมหามัยมุนีกลับได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โดยชฎามงกุฎที่ครอบเศียรพระบิดเอียน ส่วนองค์พระไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดค่ะ ตอกย้ำให้เป็นถึงความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ของพระพุทธรูปสำคัญองค์นี้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ สำหรับพระมหามัยมุนีได้ชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปมีชีวิต เนื่องจากชาวเมียนมาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าได้มาประทานลมหายใจอันศักดิ์สิทธิ์เข้าไปในพระวรกายของพระพุทธรูปองค์นี้ จึงต้องมีการจัดพิธีล้างหน้าแปรงฟันเหมือนกับคนเราให้ในทุกๆเช้ามืดของทุกวัน เรียกว่าพิธีล้างพระพักตร์ท่ามกลางพุทธศาสนิกชน ชาวเมียนมาและนักท่องเที่ยวที่ไปเฝ้ารอชม และขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้กันอย่างคับคั่งค่ะ นอกจากนี้พระมหามัยมุนียังได้รับฉายาเรียกขานว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำเนื้อนิ่ม หรือพระเจ้าเนื้อนิ่มอันลือลั่น อันเนื่องมาจากแรงศรัทธาของมหาชนที่เดินทางมาปิดทองกันเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน มีการปิดทับซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้ทองคำเปลวที่องค์พระพอกพูนมหาศาล จนพระวรกายอวบอ้วน มีตะปุ่มตะป่ำทั่วไปหมดทางด้านหน้าและด้านหลัง เมื่อกดลงไปจะเป็นเนื้อทองที่นุ่มนิ่มสมชื่อพระเจ้าเนื้อนิ่ม ซึ่งในยามปกติพุทธศาสนิกชนชาวไทยนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองมันดาเลย์ไม่พลาดที่จะมากราบสักการะพระมหามัยมุนี พร้อมร่วมพิธีล้างพระพักตร์อันเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธากันเป็นจำนวนมากค่ะ